I know you told your friend you're not okay.
เนมัตเดินทางมาถึงโรงแรมเพื่อตรวจสอบดูความเรียบร้อยของการจัดงานเลี้ยงฮาลีนก็เดินทางมาถึงโรงแรมแต่เนมัตไม่ได้สังเกตเห็นฮาลีนต่อมาซาเมียกับลูกน้องก็มาถึงโดยซ่อนตัวมาในรถขนของพวกเขาแฝงตัวเข้ามาในงานเลี้ยงโดยได้ปลอมตัวเป็นบริกรและตัวตลกชามเชครอบครัวรวมทั้งครอบครัวสันทูก็เดินทางมาถึงที่นั่นด้วยฮาลีนพบจัสมินในห้องยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลให้จัสมินให้ฮาลีนมอบเอกสารนี้ให้เนมัตเพราะเธอจะต้องขึ้นเครื่องก่อนกลับแคนาดาในอีกสี่ชั่วโมงความจริงเปิดเผยว่าหลายปีก่อนอัตวิทย์ไปพบจัสมินที่แคนาดาเพื่อขอความช่วยเหลือบางอย่างจัสมินให้อัตวิทย์จดทะเบียนสมรสกับฮาลีนเป็นการแลกเปลี่ยนจัสมินบอกฮาลีนว่าทุกคนจะได้รู้ว่าการแต่งงานของอัตวิทย์กับเนมัตเป็นโมฆะต่อมานาสกับนิคิวก็มาถึงงานเลี้ยงลูกน้องของสามีแยกย้ายกันวางระเบิดไว้ตามจุดต่างๆของห้องจัดเลี้ยงฮาลีนอยู่ที่ทางเดินส่งข้อความบอกให้เนมัตไปพบเธอที่ร้านกาแฟของโรงแรมเพราะเธอมีเรื่องสำคัญที่จะคุยด้วยเกี่ยวกับอัตวิทย์ต่อมาเอกัมก็ได้รับรายงานว่าสามีกับลูกน้องอยู่ที่โรงแรมนี้ด้วยจึงสั่งการให้ลูกน้องของเขาเฝ้าระวังตามจุดต่างๆจากนั้นเขามาบอกเนมัตชามเชและอัตวิทย์ว่าผู้ก่อการร้ายจะโจมตีที่นี่ขอให้พวกเขาไม่บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะทุกคนจะตื่นตระหนกได้และตำรวจได้กระจายกำลังไว้หมดแล้วต่อมาเอกัมมาตรวจสอบห้องควบคุมกล้องวงจรปิดเห็นสามีปลอมตัวเป็นบริกรกำลังเสิร์ฟกาแฟให้ฮาลีนเขารีบมาที่นั่นและจับตาดูสามีไว้อัตวิทย์เห็นสามีก็ตะโกนร้องบอกทุกคนสามีก็ยิงปืนขู่ทุกคนได้ยินเสียงปืนก็ตกใจที่บ้านครอบครัวรันทาวาเรนุกากับมาริกาดูข่าวตกใจที่พบว่ามีผู้ก่อการร้ายจะโจมตีที่โรงแรมรอยัลเรนุกากับมาริกาดูข่าวตกใจที่พบว่ามีผู้ก่อการร้ายจะโจมตีที่โรงแรมที่โรงแรมซาเมียจับตัวฮาลีนไว้ที่ห้องพักห้องหนึ่งเอกัมก็ตามมาพบว่าซาเมียพาฮาลีนหนีไปเนมัตออกมาจากห้องจัดเลี้ยงเพื่อไปช่วยเด็กทารกที่ถูกคนร้ายจับตัวไปเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ห้า ร้อยหกสิบ ซาเมียจับตัวฮารีนมาที่อาคารแห่งหนึ่งของโรงแรมเอกัมตามมาและต่อสู้กับซาเมียเอกัมถูกยิงที่ไหล่แต่ก็เป็นฝ่ายชนะซาเมียกับลูกน้องถูกตำรวจจับกุมตัวไปเนมัตพาเด็กทารกกลับมาที่ห้องจัดเลี้ยงได้อย่างปลอดภัยซาเมียกำลังจะถูกพาไปที่รถตำรวจทันใดนั้นเขาก็แอบกดรีโมททำให้อาคารระเบิดที่บ้านครอบครัวรันทาวาเรนุกากับมาริกาเห็นข่าวเอกัมติดอยู่ในอาคารที่ระเบิดเรนุกาเห็นตะเกียงที่จุดบูชาเทพเจ้าดับลงก็ตกใจเธอกลัวว่าเอกัมจะเป็นอะไรไปต่อมาตำรวจก็พาเอกัมอุ้มฮาลีนออกมาจากอาคารจากนั้นเอกัมก็ล้มลงหมดสติเพราะบาดแผลจากการที่ถูกยิงเนมัตมาที่นั่นจะเข้าไปหาแต่อัตวิทย์ก็หยุดเธอไว้และลากเธอกลับไปต่อมาเอกัมถูกพามาที่โรงพยาบาลเรนุกากับมาริกามาที่นั่นหมอบอกพวกเธอว่าเอกัมเสียเลือดมากชามเชนิคิวรูปีและพวกตำรวจมาที่นั่นบอกให้หมอรักษาเอกัมให้ได้ ที่บ้านครอบครัวกาปูเนมัตวิตกกังวลอยู่ในห้องโทรหามาริกาแต่ติดต่อไม่ได้เธอดูข่าวก็ตกใจที่พบว่าเอกัมอยู่ในภาวะวิกฤตจึงรีบออกไปจากบ้านส่วนที่แคนาดาจัสมินรู้ข่าวเกี่ยวกับผู้ก่อการร้ายเธอก็เป็นห่วงฮาลีนเพราะเธอติดต่อฮาลีนไม่ได้ที่โรงพยาบาลฮาลีนอยู่ในห้องพักผู้ป่วยฟื้นได้สติเธอก็ได้ดูข่าวเกี่ยวกับเอกัมในทีวีจึงคิดที่จะไปขอบคุณเขาแต่พยาบาลก็ห้ามเธอไว้บอกว่าเอกัมอาการหนักและอยู่ในห้องผ่าตัดอีกด้านหนึ่งมาริกาถามหมอว่าเอกัมอาการเป็นอย่างไรบ้างหมอบอกเอกัมนั้นถูกส่งไปที่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วจนกว่าจะรู้สึกตัวที่ห้องพักผู้ป่วยฮาลีนโทรหาจาสมินบอกว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะเอกัมช่วยเธอไว้จัสมินได้ยินชื่อเอกัมก็ตกใจเนมัตมาที่โรงพยาบาลเห็นเอกัมนอนหมดสติอยู่ในห้องเธอร้องไห้นึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาของเขาและเธอเธอให้เขารีบฟื้นขึ้นมาส่วนที่โรงแรมแห่งหนึ่งอัตวิทย์นอนกับหญิงคนรักของเขาเขาเห็นข่าวที่เนมัตได้รับการชื่นชมก็ไม่พอใจคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหญิงคนนั้นก็ถามอัตวิทย์ว่าเขาตกหลุมรักเนมัตอย่างนั้นหรืออัตวิทย์ปฏิเสธบอกว่าเขาเกลียดเนมัตกับเอกัมเขาจะให้บทเรียนแก่ทั้งสองเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด ที่โรงพยาบาลฮารีนออกมาจากห้องพักผู้ป่วยจะไปหาเอกัมแต่พยาบาลก็หยุดเธอไว้ฮารีนพยายามขอร้องพยาบาลพยาบาลก็ตอบตกลงบอกว่าเธอจะไปขออนุญาตหมอให้เนมัตก็ยังยืนอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ขณะที่ฮาลีนเข้าไปในห้องโดยใช้ประตูอีกด้านหนึ่งฮาลีนขอบคุณเอกัมจูบที่แก้มของเขาก่อนที่พยาบาลจะพาเธอออกไปเนมัตเห็นฮาลีนก็สงสัยว่าเป็นใครหมอเดินมาที่หน้าห้อง ไอ ซี ยู เนมัตถามหมอว่าเธอจะเข้าไปหาเอกัมได้หรือไม่หมอปฏิเสธเข้าไปตรวจดูอาการของเอกัมเขาพบว่าเอกัมมีการตอบสนองจึงส่งสัญญาณให้เนมัตเข้ามาเนมัตร้องไห้กำลังจะเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู แต่อัตวิทย์ก็มาหยุดเธอไว้พาเธอเดินจากไปเนมัตขอร้องให้อัตวิทย์รับฟังเธอแต่อัตวิทย์บอกเธอว่าเอกัมจะต้องออกมาอยู่แล้วไม่ว่าจะฟื้นหรือว่าตายอัตวิทย์พาเนมัตมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับเอกัมจากนั้นก็พาเนมัตกลับบ้านหมอออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู บอกรูปี้ว่าความดันโลหิตของเอกัมต่ำมากเอกัมอาจจะเข้าสู่อาการโคม่าได้สาธิตเห็นผ้าคลุมไหล่ของเนมัตตกอยู่ที่มานั่งก็คิดว่าเนมัตได้มาที่นี่ที่บ้านครอบครัวกาปูนีรูก็ร้องเรียกให้ทุกคนมาที่ห้องโถงบอกว่าเนมัตแอบไปหาเอกัมที่โรงพยาบาลนี่คิวบอกว่าเขาแน่ใจว่าอัตวิทย์ไปกับเนมัตด้วยชามเชก็จำได้ว่าเขาได้คุยโทรศัพท์กับอัตวิทย์และได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกทุกคนว่าอัตวิทย์ไม่ได้ไปที่โรงพยาบาล อัตวิทย์พาเนมัตกลับมาบ้านและผลักเธอนิคิวก็ประคองเนมัตไว้อัตวิทย์บอกให้เนมัตบอกทุกคนว่าเธอแอบออกไปไหนมาตอนกลางคืนนีรูบอกเธอเห็นเนมัตออกไปจากบ้านเนมัตบอกทุกคนว่าเธอดูข่าวเห็นว่าเอกัมอยู่ในภาวะวิกฤตเธอจึงไปหาเขาที่โรงพยาบาลเพราะเขาช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้รามาตำหนิเนมัตที่ออกไปข้างนอกเพียงลำพังชามเชถามเนมัตว่าถ้าสื่อรู้เข้าจะเป็นอย่างไรอัตวิทย์บอกเนมัตว่าเธอจะเอาชื่อเสียงของเขามาเล่นไม่ได้ต่อมาเนมัตมาที่กรุทวาราอธิษฐานให้เอกัมปลอดภัยที่โรงพยาบาลสาธิตเข้ามาในห้อง ไอ ซี ยู ใช้ผ้าคลุมไหล่ของเนมัตห่มให้เอกัมเธอคิดว่ามันจะช่วยทำให้เอกัมฟื้นขึ้นมาได้
As you fade away. As you